สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูตู้เคาน์เตอร์สี่เหลี่ยมบัวใหญ่ครับ ขนาดของตู้ก็จะอยู่ที่ความลึก 55 เซนครับ ความกว้างด้านหน้านี้ก็ประมาณ1.60 เมตรครับ สูง 90 เซน เป็นตู้ลักษณะ 4 บานเปิดด้านหน้าครับ 2 บานข้าง บัวใหญ่ครับ เป็นบัวสองชั้นสวยครับ ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ อายุไม้ 45 ปีครับ ฝีมือของช่างร้องครับ หรือช่างอำนาจสาครครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ บัวใหญ่ครับ เป็นตู้ชักแนวชักล่องนะครับ เอาไปทาสีครับ สีเนื้อไม้ด้านนี้บอกเลยว่าสวยมากครับ หรือทาสีไม้เก่าครับ เป็นไม้สักครับทำจากไม้สักทองครับ โรงงานต้นสักนะครับขายทั้งปลีกทั้งส่งครับ ใครสนใจสินค้ารับไปจำหน่ายเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ที่โรงงานเลยครับ หรือจะโทรสอบถามกันก่อนก็ได้ครับ ราคาเป็นกันเองครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ โรงงานต้นสักนะครับ โดยช่างโรงงานต้นสักก็ทำส่งอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยได้ทำสีขายครับ ขายดิบครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้ ตู้ที่สำเร็จแล้วก็สอบถามได้ครับ เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปใช้ก็สอบถามได้ครับ ทำตามคิวครับ คิวก็บางครั้งก็อาจจะมีมากนะครับ บางเดือนก็อาจจะมีน้อยครับ มันก็ไม่แน่ครับ บางทีสั่งไม่กี่วันก็ได้ครับ บางทีก็ใช้เวลาเป็นเดือน 2 เดือนก็มีครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็งานก็ยังพอเข้าอยู่ครับ สั่งก็ยังพอสั่งได้อยู่ครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 2 เดือนได้ของครับ นี่ครับ ตู้ของช่างลองครับ สวยงามครับ ตู้สี่เหลี่ยม เหมาะสำหรับเอาไปวางทีวีก็ได้ ใส่ของโชว์ก็ได้ครับ ขนาดกำลังดีเลยครับ ความยาว1.60 เมตรเนี่ย แล้วก็ความลึก 55 ความสูง 80 ครับ เหมาะสำหรับวางทีวี วางสิ่งของสวยครับ ซื้อไปแล้วเป็นมรดกตกทอดนะครับ วันหน้าวันในสินค้านี้ครับ อาจจะมีราคาแพงกว่าวันนี้หลายเท่านะครับ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครับ มันคงทนเนาะ ใช้นานครับ ผมทำอาชีพนี้มา 30 กว่าปีแล้วครับ ไม่เคยเหลือสักชิ้นครับ ไม่มีสต็อกครับ ขายหมดครับ บางคนบอกซื้อสินค้าแตกมั่งอย่างนู้นอย่างนี้ครับ แต่ที่เราบอกเลยว่ามีปัญหาน้อยมากครับ ถ้าตู้ไม่ดีสินค้าไม่ดี เราไม่ยืนหยัดมาอยู่ได้ทุกวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับที่ชม